สวัสดีครับ พี่น้องชาวไร่ชาวนา สู่ผู้สู่คนนะครับ FC แฟนคลับไพต้อมที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนนะครับ พี่น้อง มื้อนี้ไพต้อมก็มาเว้าเรื่องไร่ละพันคือเก่านะครับ ซึ่งก็มีหลายช่องนะครับ ออกมาเว้าจักอันใดจริงอันใดเท็จพี่น้อง ให้พี่น้องพิจารณานะครับ ใคร่ครวญในการเบิ่ง ใส่สติในการรับชมในสาระของข่าวต่างๆนะครับ พี่น้อง ซึ่งไพต้อมก็พยายามหาข่าวนะครับ ที่พยายามสิเป็นจริง หรืออยากให้เป็นจริง 100% บ่ล่ะพี่น้อง แต่ข่าวนี้นะครับ ไพต้อมบ่อยากให้เป็นจริงนะครับ ได้มาจากทางสำนักข่าวหนึ่งนะครับ ที่ให้พี่ให้น้องได้ฟังนำกันนะครับ เป็นข่าวที่เชื่อถือได้บ่ ซึ่งเป็นข่าวจากทางสารเศรษฐกิจเพิ่นนะครับผม ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับ ทางแฟ้มภาพแฟ้มข่าวเพิ่นนะครับ เฮามาฟังไปพร้อมๆกันนะครับ พี่น้องเนาะ
ชาวนาส่อแฮ้วจ่ายไร่ละพัน ไม่มีบรรจุในวาระประชุม นบข. 8 พฤศจิกายน 8 พฤศจิกายน จับตา นบข. เคาะ 3 มาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกปี 2567-68 ชาวนาส่อแฮ้ว ไร่ละพัน ไม่มีบรรจุในวาระประชุมขณะปุ๋ยและชีวภัณฑ์คนละครึ่ง งบ 2.9 หมื่นล้านลุ้นทบทวนโครงการนายปราโมทย์ เจริญศิลป์ กรรมการในคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ นบข. และนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยเผยกับฐานเศรษฐกิจว่ากรมการค้าภายในในฐานะกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการ นบข. ได้มีหนังสือเชิญประชุมในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ โดยจะมีนายพิชัย ชุณหวชิร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธาน ซึ่งจะมีวาระการประชุมดังนี้ วาระที่ 1 เรื่องที่ประธานแจ้งในที่ประชุมทราบ วาระที่ 2 เรื่องเพื่อทราบสถานการณ์ข้าวโลกข้าวไทย ความคืบหน้าผลการดำเนินมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2566-67 วาระที่ 3 เรื่องเพื่อพิจารณามาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกปีการผลิต 2567-68 1. โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีการผลิต 2. โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกร 3. โครงการชดเชยดอกเบี้ยผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อก การแต่งตั้งคณะอนุกรรมการภายใต้กรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ นบข. 1. คณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิต 2. คณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาด 3. คณะอนุกรรมการพิจารณาชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อก 4. คณะอนุกรรมการติดตามกำกับดูแลการบริหารจัดการข้าวระดับจังหวัด และขอทบทวนโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว วาระที่ 4 เรื่องอื่นๆ ถ้ามี นายปราโมทตั้งข้อสังเกตว่าเรื่องโครงการปุ๋ยและชีวภัณฑ์คนละครึ่งงบกว่า 2.9 หมื่นล้านบาทที่ผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรี ไปแล้วก่อนหน้านี้ไม่แน่ใจว่าจะมีการทบทวนโครงการในเรื่องอะไรบ้างแต่สิ่งที่ชาวนาทั่วประเทศรอคอยคือโครงการเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือนหรือไม่เกินครัวเรือนละ 20,000 บาทตามโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหอมมะลิรวมถึงข้าวชนิดอื่นๆที่คาดจะมีการดำเนินการในวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ ถือเป็นความหวังของชาวนาและเป็นนโยบายที่มีการดำเนินมาอย่างต่อเนื่องในแต่ละรัฐบาลแต่ทำไมไม่มีการบรรจุในวาระการประชุมครั้งนี้ทั้งที่เป็นมาตรการที่ช่วยเหลือชาวนาได้โดยตรง เดิมในการประชุมนบข.ในครั้งนี้จะมีการนำเสนอโครงการไร่ละ 1,000 บาทเพื่อให้ที่ประชุมได้พิจารณาถึงความจำเป็นของโครงการนี้ว่าควรจะมีเนื่องจากเวลานี้ชาวนาขายข้าวเปลือกได้ 7000 8000 บาทต่อตันเท่านั้นจากผลกระทบอินเดียกลับมาส่งออกข้าวขาวปากีสถานเองก็มีข้าวราคาถูกกว่าก็ขายแข่งดังนั้นการขายข้าวเปลือกในรอบนี้ชาวนามีปัจจัยเสี่ยงรอบด้านซึ่งหากไม่มีโครงการนี้ก็ต้องประกาศให้ชัดเจนว่ามีเหตุผลอะไรจะได้ไปชี้แจงกับชาวนาทั่วประเทศได้
เป็นไงครับพี่น้อง หลังจากได้ฟังเพิ่นเว้าแล้วนะครับ ก็บ่ได้ พระต้อมกับสงสัย แต่ก็บ่ได้ หมายความว่าจังใด ที่สิบ่เอา ที่จะบ่เอานะครับ ไร่ละพันเฮาเนี่ยเข้าที่ประชุม แต่กลับสิเอาปุ๋ยคนละครึ่งเข้าที่ประชุมพี่น้อง ซึ่ง บ่ว่าตั้งแต่รัฐบาลท่านเศรษฐา หรือว่ารัฐบาล แพทองธารนะครับ ก็พยายาม สิดันโครงการนี้นะครับ เข้า ที่ประชุมให้ได้ นะครับ หลังจากผ่าน การเห็นชอบในรัฐบาลที่แล้ว พี่น้องครับ เป็นที่น่าสงสัยและน่าผิดสังเกตหลายๆหลายอันพันแนวพี่น้อง บ่เป็นว่า เป็นหยัง จึงทางพี่น้องเฮา ก็ร้องขอนะครับ ขอไร่ละ 1000 ซึ่งตอบโจทย์ตรงที่พี่น้องได้ใช้ได้สอย ตรงถึงมือตรงๆ โอนเข้าบัญชีแล้วก็ฮอดนะครับพี่น้อง แต่ทางรัฐบาลกลับพยายามนะครับ สิเอาปุ๋ยคนละครึ่งมาให้พี่น้องเฮาให้ได้ ซึ่งข้อดีนะครับ เพิ่นก็บ่ได้เปรียบเทียบว่าข้อดีข้อเสียนั้นเป็นข้อตัวใดนะครับ บ่ได้เปรียบเทียบข้อดีเฮาเลย มีแต่สร้างภาระให้ขึ้นอีกตั้งมากมาย เป็นที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งคืองบประมาณครับพี่น้อง จึงเพิ่นก็บอกว่ามีความดีในการประหยัดงบประมาณนะครับ แต่เม็ดเงินนั่น ว่าเม็ดเงินนั่นสูง สูงจั่งใดพี่น้อง เดี๋ยวพ่อต้อมสิอธิบายให้ฟัง เป็นวงเงินที่ทางรัฐบาลนะครับ สิต้องจ่ายในงบประมาณไอ้ปุ๋ยคนละครึ่งนี่พี่น้อง 29,880 ล้านบาทเศษพี่น้อง ก็บ่หลาย ซึ่งเปรียบเทียบกับไร่ละ 1000 เนี่ย เพิ่นก็ประหยัดได้จริงนะครับ ในส่วนที่ประหยัด แต่เม็ดเงินที่เข้าไปในระบบนี่พี่น้อง ถ้าเฮาออกคนละครึ่ง ก็เอา 29,980 ล้านบาทนะครับ บวกเข้าไป ก็สิเป็นเงินเม็ดเงินอยู่ที่ 59,660 ล้านเศษๆ พี่น้อง เป็นไง พี่น้องเห็นตัวเงินแล้วมันน่าหอมหวานบ่ เป็นตารัฐบาลชงเข้าไปบ่ เป็นรัฐบาลผลักดันบ่ ซึ่งใจพ่อต้อมตั้งข้อสังเกตพี่น้องนะครับ ถ้าพ่อต้อมตั้งข้อสังเกตเนี่ย เม็ดเงินขนาดนี้เนี่ยนะครับ ส่อถึงอะไร พี่น้องคิดเอาเองนะครับ แต่สำหรับไร่ละ 1000 สิพยายามบ่เอาเข้าที่ประชุม ซึ่งรัฐบาลก็เปลี่ยนแปลงมาแล้วนะครับ จากท่านเศรษฐา ท่านธรรมนัส มาฮอดนี้ยังมีเงาเสียงอยู่หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอีกพี่น้อง เป็นข้อสังเกตแล้วตั้งข้อสังเกตว่า ยังมีเงาเสียงรัฐบาลเก่าอยู่บ่นะครับ เงาเสียงของท่านธรรมนัสยังอยู่ในสภาบ่ ถึงต้องผลักต้องดัน ซึ่งผมได้ยินข่าว ได้ยินข่าวมาเด้อพี่น้อง ข่าวแล้วก็เป็นเรื่องจริง ไอ้ตัวตั้งตัวตีของโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนี่ก็คือ กรมการข้าวเป็นเจ้าภาพ ผู้นำเสนอผ่านร่างอนุมัติของคณะรัฐมนตรีนะครับ ที่ผ่านมา นะครับ ซึ่งเฮาไปเบิ่งเม็ดเงินรวมๆ พี่น้อง ตัวเลขกลมๆ ครับ 59,960 ล้านบาท ซึ่งหลายกว่านะครับ หลายกว่าวงเงิน ที่ไร่ละ 1000 ที่รัฐบาลเก่าๆ สิเฮ็ดไปถ่าเฮา พี่น้องครับ เนาะ จักสิว่าจั่งใด คิดเอา เฮามันกบเลือกนายครับ เข้าใกล้บ่ได้ เพิ่นสิกัดสิตอดนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้พ่อต้อมกะขอจบคลิปเพียงส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดแชร์ไปหาพี่หาน้องเฮานะครับ อย่าเข้าใจผิดๆ ไปต่างๆ นานา แล้วก็จับตาเบิ่งว่าวันที่ 8 เขาเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดกับเฮานะครับ สิมีการเว้าถึงบ่ไร่ละ 1000 นี่ที่เฮาฮ้องว้อยๆ อยู่เนี่ยเนาะ เขาเจ้าสิมีการเว้าถึงบ่นะครับ บ่ถึงจั่งใดว่ากันพี่น้อง ณ มื้อนี้นะครับ วันที่ 4 เฮาเหลือเวลาอีกแค่ 4 มื้อ เฮาก็ฮู้นะครับ ว่ารัฐบาลจะจั่งใด กบใหญ่สิกินกบน้อยต่อไปบ่ คลิปนี้ก็ขอจากลาลาจากพี่น้องนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ